ทำร้ายเขาเราจะเจ็บป่วยยิ่งฆ่าเขาด้วยอายุจะสั้นลง คดโกงล่อลวงให้ได้มาทรัพย์สินเงินตราที่มีจะหมดไป ผิดในกามจะก่อเวรด้วยศัตรูโกหกนั้นพึงรู้จะถูกคนใส่ร้ายโมมึนเมาเราจะกลายเป็นบ้าพาตัวเองออกมาข่มใจสำรวมระวัง
วิธีระงับปัพพาชนียกรรม หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลสงฆ์พึงระงับปัพพาชนียกรรมอย่างนี้คือ ภิกษุที่ถูกลงปัพพาชนียกรรมนั้น พึงเข้าไปหาสงฆ์ ห่มผ้าอุตราสงฆ์เฉวียงบ่า ไหว้เท้าภิกษุทั้งหลายผู้แก่พรรษากว่า แล้วนั่งกระโยง ประคองอัญชลี กล่าวคำขอระงับกรรมนั้นอย่างนี้ว่าดังนี้ คำขอระงับปัพพาชนียกรรม ท่านเจ้าข้า ข้าพเจ้าถูกสงฆ์ลงปัพพาชนียกรรมแล้ว ประพฤติโดยชอบหายเย่อหยิ่ง ประพฤติแก้ตัวได้ บัดนี้ข้าพเจ้าขอระงับปัพพาชนียกรรม พึงขอแม้ครั้งที่สอง พึงขอแม้ครั้งที่สาม ภิกษุผู้ฉลาด ผู้สามารถ พึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยยติ พึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยยติจตุตถกรรมวาจาว่าดังนี้ กรรมวาจาระงับปัพพาชนียกรรม ท่านเจ้าข้า ขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ภิกษุมีชื่อนี้รูปนี้ ถูกสงฆ์ลงปัพพาชนียกรรมแล้ว ประพฤติโดยชอบ หายเย่อหยิ่ง ประพฤติแก้ตัวได้ บัดนี้ขอระงับปัพพาชนียกรรม ถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้ว สงฆ์พึงระงับปัพพาชนียกรรมแก่ภิกษุมีชื่อนี้ นี้เป็นยติ ท่านเจ้าข้า ขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ภิกษุมีชื่อนี้รูปนี้ถูกสงฆ์ลงปัพพาชนียกรรมแล้ว ประพฤติโดยชอบ หายเย่อหยิ่ง ประพฤติแก้ตัวได้ บัดนี้ขอระงับปัพพาชนียกรรม สงฆ์ระงับปัพพาชนียกรรมแก่ภิกษุมีชื่อนี้ การระงับปัพพาชนียกรรมแก่ภิกษุมีชื่อนี้ชอบแก่ท่านผู้ใด ท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่ง ไม่ชอบแก่ท่านผู้ใด ท่านผู้นั้นพึงพูด ข้าพเจ้ากล่าวความนี้แม้เป็นครั้งที่สอง ข้าพเจ้ากล่าวความนี้แม้เป็นครั้งที่สาม ท่านเจ้าข้า ขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ภิกษุมีชื่อนี้รูปนี้ถูกสงฆ์ลงปัพพาชนียกรรมแล้ว ประพฤติโดยชอบหายเย่อหยิ่ง ประพฤติแก้ตัวได้ บัดนี้ขอระงับปัพพาชนียกรรม สงฆ์ระงับปัพพาชนียกรรมแก่ภิกษุมีชื่อนี้ การระงับปัพพาชนียกรรมแก่ภิกษุมีชื่อนี้ ชอบแก่ท่านผู้ใด ท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่ง ไม่ชอบแก่ท่านผู้ใด ท่านผู้นั้นพึงพูด ปัพพาชนียกรรมอันสงฆ์ระงับแล้วแก่ภิกษุมีชื่อนี้ ชอบแก่สงฆ์ เหตุนั้นจึงนิ่ง ข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ ปฏิสารณียกรรมที่สี่ พระสุธรรมกับจิตตคหบดี จิตตคหบดีได้ทราบข่าวแน่ถนัดว่าพระเถระหลายรูปมาถึงเมืองมัจจิกาสนแล้วโดยลำดับจึงเข้าไปในสำนักของพระเถระ ครั้นแล้วจึงอภิวาทพระเถระทั้งหลายแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ท่านพระสารีบุตรได้ชี้แจงให้จิตตคหบดีผู้นั่งเรียบร้อยแล้วให้เห็นแจ้งสมาทานอาถานร่าเริงด้วยธรรมิกถา ครั้นจิตตคหบดีอันท่านพระสารีบุตรชี้แจงให้เห็นแจ้งสมาทานอาถานร่าเริงด้วยธรรมีกถาได้กล่าวคำอาราธนานี้แก่พระเถระทั้งหลายว่าขอพระเถระทั้งหลายจงกรุณารับอคันตุกะภัตของข้าพเจ้าเพื่อเจริญบุญกุศลและปิติปราโมทย์ในวันพรุ่งนี้ด้วยเถิดเจ้าข้า พระเถระทั้งนั้นรับอาราธนาด้วยอาการดุษฎีภาพครั้นจิตตคหบดีทราบการรับอาราธนาของพระเถระทั้งหลายแล้ว ลุกจากที่นั่งไหว้พระเถระทั้งหลายทำประทักษิณแล้วเข้าไปหาท่านพระสุธรรมถึงสำนักมนสการแล้วได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบเรียนอาราธนาท่านพระสุธรรมดังนี้ว่าขอพระคุณเจ้าสุธรรมจงกรุณารับภัตตาหารของข้าพเจ้า เพื่อเจริญบุญกุศลปิติและปาโมทย์ในวันพรุ่งนี้พร้อมกับพระเถระทั้งหลายด้วยเถิดเจ้าข้า ที่นั้นท่านพระสุธรรมคิดว่าครั้งก่อนๆจิตตคหบดีนี้ประสงค์จะนิมนต์สงฆ์คณะหรือบุคคลคราวใดจะไม่บอกเราก่อนและนิมนต์สงฆ์คณะหรือบุคคลไม่เคยมีแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่บอกเราก่อน แล้วนิมนต์พระเถระทั้งหลายเดี๋ยวนี้จิตตคหบดีนี้ลบหลู่เมินเฉยไม่ยินดีในเราเสียแล้ว จึงได้กล่าวคำนี้แก่จิตตคหบดีอย่าเลยข้าบดี อาตมาไม่รับนิมนต์จิตตคหบดีได้กราบเรียนอาราธนาท่านพระสุธรรมเป็นคำรบสองท่านพระสุธรรมตอบปฏิเสธเป็นคำรบสองจิตตคหบดีได้กราบเรียนอาราธนาท่านพระสุธรรมเป็นคำรบสาม ท่านพระสุธรรมตอบปฏิเสธเป็นคำรบสาม ทีนั้นจิตตคหบดีคิดว่าจักทำอะไรแก่เราเมื่อพระคุณเจ้าสุธรรมรับนิมนต์หรือไม่รับนิมนต์ แล้วไหว้ท่านพระสุธรรม ประทักษิณทำประทักษิณกลับไปครั้งนั้นจิตตคหบดีสั่งให้ตกแต่งขาทนียโภชนียาหารอันประณีตถวายพระเถระทั้งหลายโดยผ่านราตรีนั้นจึงท่านพระสุธรรมคิดว่าถ้ากระไรเราพึงตรวจดูขาทนียโภชนียาหารที่จิตตคหบดีตกแต่งถวายพระเถระทั้งหลาย ครั้นถึงเวลาเช้านุ่งอันตรวาสกแล้วถือบาตรจีวรเข้าไปสู่นิเวศของจิตตคหบดีแล้วนั่งบนอาสนะที่เขาจัดถวาย ทีนั้นจิตตคหบดีเข้าไปหาท่านพระสุธรรมนมัสการแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งท่านพระสุธรรมได้กล่าวคำนี้แก่จิตตคหบดี ผู้นั่งเรียบร้อยแล้วว่าท่านคหบดีขาทนียโภชนียาหารนี้ท่านตกแต่งไว้มากมายแต่ของสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าขนมแดกงาไม่มีในจำนวนนี้จิตตคหบดีกล่าวความตำหนิว่าท่านเจ้าข้าเมื่อพระพุทธพจน์ มากมายมีอยู่แต่พระคุณเจ้าสุธรรมมากล่าวว่าขนมแดกงา ซึ่งเป็นคำเล็กน้อย ท่านเจ้าข้า เรื่องเคยมีมาแล้วพ่อค้าชาวทักษิณาบทได้ไปสู่ชนบทแถบตะวันออกพวกเขานำแม่ไก่มาแต่ที่นั้นต่อมาแม่ไก่นั้นสมสู่อยู่ด้วยพ่อกา ก็ออกลูกมาคราวใดลูกไก่นั้นปรารถนาจะร้องอย่างกาคราวนั้นย่อมร้องเสียงการะคนไก่คราวใดปรารถนาจะขันอย่างไก่คราวนั้นย่อมขันเสียงไก่ระคนกาฉันใด เมื่อพระพุทธพจน์มากมายมีอยู่พระคุณเจ้าสุธรรมมากล่าวว่าขนมแดกงาซึ่งเป็นคำเล็กน้อยก็ฉันนั้นเหมือนกัน คหบดีท่านด่าอาพาธคหบดีท่านบริพาทอาตมาคหบดี นั่นอาวาสของท่านอาตมาจักหลีกไปจากอาวาสนั้นท่านเจ้าข้า ข้าพเจ้ามิได้ด่ามิได้บริพาทพระคุณเจ้าสุธรรมขออาราธนาพระคุณเจ้าสุธรรมจงอยู่ในวิหารอัมพาตกวันอันเป็นสถานรื่นรมเขตเมืองมัชฌิกาสน ข้าพเจ้าจักทำการขวนขวายจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคิลานปัจจัยเภสัชบริขารแก่พระคุณเจ้าสุธรรม ท่านพระสุธรรมได้กล่าวคำนี้แก่จิตตคหบดีเป็นคำรบสองจิตตคหบดีกล่าวตอบเป็นคำรบสอง ท่านพระสุธรรมได้กล่าวคำนี้แก่จิตตคหบดีเป็นคำรบสามว่าคหบดีท่านด่าอาตมาคหบดีท่านบริพาทอาตมาคหบดี นั่นอาวาสของท่านอาตมาจักหลีกไปจากอาวาสนั้นพระคุณเจ้าสุธรรมจักไปที่ไหนเจ้าข้า คหบดีอาตมาจักไปพระนครสาวัตถีเพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาค ท่านเจ้าข้าถ้าเช่นนั้นถ้อยคำอันใดที่พระคุณเจ้าได้กล่าวแล้วและถ้อยคำอันใดที่ข้าพเจ้าได้กล่าวแล้วขอท่านจงกราบทูลถ้อยคำอันนั้นทั้งมวลแด่พระผู้มีพระภาค แต่ข้อที่พระคุณเจ้าสุธรรมจะพึงกลับมาเมืองมัจจิกาสนอีกนั้นไม่อัศจรรย์เลยเจ้าข้า พระสุธรรมเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค ครั้งนั้น ท่านพระสุธรรมเก็บเสนาสนะแล้วถือบาตรจีวรเดินไปทางพระนครสาวัตถี ถึงพระนครสาวัตถีพระเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกะคหบดี โดยลำดับ เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคถวายบังคมนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วกราบทูลถ้อยคำที่ตนกับคหบดีได้โต้ตอบกันให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบทุกประการ ทรงติเตียน พระผู้มีพระภาคทรงติเตียนรับสั่งว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าเช่นนั้นสงฆ์จะทำปฏิสารณียกรรมแก่ภิกษุสุธรรมคือให้ขอขมาจิตตคหบดี วิธีทำปฏิสารณียกรรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็แลวิธีทำปฏิสารณียกรรมพึงทำอย่างนี้ พึงโจทภิกษุสุธรรมก่อนครั้นแล้วพึงให้เธอให้การ แล้วพึงปรับอาบัติ ครั้นแล้วภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยยติจตุถกรรมวาจาว่าดังนี้ กรรมวาจาทำปฏิสารณียกรรมท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าภิกษุสุธรรมนี้พูดกดพูดข่มจิตตคหบดีผู้มีศรัทธาเลื่อมใสเป็นทายกกัปปิยการกผู้บำรุงด้วยถ้อยคำอันเลวถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้วสงฆ์พึงทำปฏิสารณียกรรมแก่ภิกษุสุธรรมคือให้ขอขมาจิตตคหบดีนี้เป็นบัญญัติ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าภิกษุสุธรรมนี้พูดกดพูดข่มจิตตคหบดีผู้มีศรัทธาเลื่อมใสเป็นทายก กัปปิยการกผู้บำรุงสงฆ์ด้วยถ้อยคำอันเลวสงฆ์ทำปฏิสารณียกรรมแก่ภิกษุสุธรรมคือให้เธอขอขมาจิตตคหบดีการทำปฏิสารณียกรรมแก่ภิกษุสุธรรมคือให้เธอขอขมาจิตตคหบดีชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงพูด ข้าพเจ้ากล่าวความนี้แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้ากล่าวความนี้แม้ครั้งที่สามท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าภิกษุสุธรรมนี้พูดกดพูดข่มจิตตคหบดีผู้มีศรัทธาเลื่อมใสเป็นทายกกัปปิยการก ผู้บำรุงสงฆ์ด้วยถ้อยคำอันเลวสงฆ์ทำปฏิสารณียกรรมแก่ภิกษุสุธรรมคือให้เธอขอขมาจิตตคหบดีการทำปฏิสารณียกรรมแก่ภิกษุสุธรรมคือ ให้เธอขอขมาจิตตคหบดีชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงพูด ปฏิสารณียกรรมอันสงฆ์ทำแล้วแก่ภิกษุสุธรรมคือให้เธอขอขมาจิตตคหบดีชอบแก่สงฆ์เหตุนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ ลักษณะกรรมไม่เป็นธรรมสิบสองหมวดหมวดที่หนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายปฏิสารณียกรรมที่ประกอบด้วยองค์สามเป็นกรรมไม่เป็นธรรมไม่เป็นวินัย และระงับแล้วไม่ดีคือ หนึ่ง ทำลับหลัง สอง ไม่สอบถามก่อนแล้วทำ สาม ไม่ทำตามปฏิญาณ หมวดที่สอง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปฏิสารณียกรรมที่ประกอบด้วยองค์สามแม้อื่นอีก เป็นกรรมไม่เป็นธรรม ไม่เป็นวินัย และระงับแล้วไม่ดีคือ หนึ่ง ทำเพราะไม่ต้องอาบัติ สอง ทำเพราะอาบัติไม่ใช่เป็นเทศนาคามินี สาม ทำเพราะอาบัติที่แสดงแล้ว หมวดที่สาม หนึ่งร้อยยี่สิบหก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปฏิสารณียกรรมที่ประกอบด้วยองค์สามแม้อื่นอีก เป็นกรรม ไม่เป็นธรรม ไม่เป็นวินัย และระงับแล้วไม่ดี หนึ่ง คือ ไม่โจทก่อนแล้วทำ สอง ไม่ให้จำเลยให้การก่อนแล้วทำ สาม ไม่ปรับอาบัติแล้วทำ หมวดที่สี่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปฏิสารณียกรรมที่ประกอบด้วยองค์สามแม้อื่นอีกเป็นกรรม ไม่เป็นธรรม ไม่เป็นวินัย และระงับแล้วไม่ดีคือ หนึ่ง ทำลับหลัง สอง ทำโดยไม่เป็นธรรม สาม สงฆ์เป็นวรรคธรรม หมวดที่ห้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปฏิสารณียกรรมที่ประกอบด้วยองค์สามแม้อื่นอีกเป็นกรรม ไม่เป็นธรรม ไม่เป็นวินัย และระงับแล้วไม่ดีคือ หนึ่ง ไม่สอบถามก่อนแล้วทำ สอง ทำโดยไม่เป็นธรรม สาม สงฆ์เป็นวรรคธรรม หมวดที่หก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปฏิสารณียกรรมที่ประกอบด้วยองค์สามแม้อื่นอีกเป็นกรรม ไม่เป็นธรรม ไม่เป็นวินัย และระงับแล้วไม่ดีคือ หนึ่ง ทำไม่ตามปฏิญาณ สอง ทำโดยไม่เป็นธรรม สาม สงฆ์เป็นวรรคธรรม หมวดที่เจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปฏิสารณียกรรมที่ประกอบด้วยองค์สามแม้อื่นอีกเป็นกรรม ไม่เป็นธรรม ไม่เป็นวินัย และระงับแล้วไม่ดีคือ หนึ่ง ทำเพราะไม่ต้องอาบัติ สอง ทำโดยไม่เป็นธรรม สาม สงฆ์เป็นวรรคธรรม หมวดที่แปด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปฏิสารณียกรรมที่ประกอบด้วยองค์สามแม้อื่นอีกเป็นกรรม ไม่เป็นธรรม ไม่เป็นวินัย และระงับแล้วไม่ดีคือ หนึ่ง ทำเพราะอาบัติมิใช่เป็นเทศนาคามินี สอง ทำโดยไม่เป็นธรรม สาม สงฆ์เป็นวรรคธรรม หมวดที่เก้า หนึ่งร้อยสามสิบสอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปฏิสารณียกรรมที่ประกอบด้วยองค์สามแม้อื่นอีกเป็นกรรม ไม่เป็นธรรม ไม่เป็นวินัย และระงับแล้วไม่ดีคือ หนึ่ง ทำเพราะอาบัติที่แสดงแล้ว สอง ทำโดยไม่เป็นธรรม สาม สงฆ์เป็นวรรคธรรม หมวดที่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปฏิสารณียกรรมที่ประกอบด้วยองค์สามแม้อื่นอีกเป็นกรรม ไม่เป็นธรรม ไม่เป็นวินัย และระงับแล้วไม่ดีคือ หนึ่ง ไม่โจทก่อนแล้วทำ สอง ทำโดยไม่เป็นธรรม สาม สงฆ์เป็นวรรคธรรม หมวดที่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปฏิสารณียกรรมที่ประกอบด้วยองค์สามแม้อื่นอีกเป็นกรรม ไม่เป็นธรรม ไม่เป็นวินัย และระงับแล้วไม่ดีคือ หนึ่ง ไม่ให้จำเลยให้การก่อนแล้วทำ สอง ทำโดยไม่เป็นธรรม สาม สงฆ์เป็นวรรคธรรม หมวดที่สิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปฏิสารณียกรรมที่ประกอบด้วยองค์สามแม้อื่นอีกเป็นกรรม ไม่เป็นธรรม ไม่เป็นวินัย และระงับแล้วไม่ดีคือ หนึ่ง ไม่ปรับอาบัติแล้วทำ สอง ทำโดยไม่เป็นธรรม สาม สงฆ์เป็นวรรคธรรม ลักษณะกรรมเป็นธรรมสิบสองหมวด หมวดที่หนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบหก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปฏิสารณียกรรมที่ประกอบด้วยองค์สามเป็นกรรม เป็นธรรม เป็นวินัย และระงับดีแล้วคือ หนึ่ง ทำต่อหน้า สอง สอบถามก่อนแล้วทำ สาม ทำตามปฏิญาณ หมวดที่สอง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปฏิสารณียกรรมที่ประกอบด้วยองค์สามแม้อื่นอีกเป็นกรรม เป็นธรรม เป็นวินัย และระงับดีแล้วคือ หนึ่ง ทำเพราะต้องอาบัติ สอง ทำเพราะอาบัติเป็นเทศนาคามินี สาม ทำเพราะอาบัติยังไม่ได้แสดง หมวดที่สาม หนึ่งร้อยสามสิบแปด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปฏิสารณียกรรมที่ประกอบด้วยองค์สามแม้อื่นอีกเป็นกรรม เป็นธรรม เป็นวินัย และระงับดีแล้วคือ หนึ่ง โจทก์ก่อนแล้วทำ สอง ให้จำเลยให้การก่อนแล้วทำ สาม ปรับอาบัติแล้วทำ หมวดที่สี่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปฏิสารณียกรรมที่ประกอบด้วยองค์สามแม้อื่นอีกเป็นกรรม เป็นธรรม เป็นวินัย และระงับดีแล้วคือ หนึ่ง ทำต่อหน้า สอง ทำโดยธรรม สาม สงฆ์พร้อมเพรียงกันทำ หมวดที่ห้า หนึ่งร้อยสี่สิบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปฏิสารณียกรรมที่ประกอบด้วยองค์สามแม้อื่นอีกเป็นกรรม เป็นธรรม เป็นวินัย และระงับดีแล้วคือ หนึ่ง สอบถามก่อนแล้วทำ สอง ทำโดยธรรม สาม สงฆ์พร้อมเพรียงกันทำ หมวดที่หก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปฏิสารณียกรรมที่ประกอบด้วยองค์สามแม้อื่นอีกเป็นกรรม เป็นธรรม เป็นวินัย และระงับดีแล้วคือ หนึ่ง ทำตามปฏิญาณ สอง ทำโดยธรรม สาม สงฆ์พร้อมเพรียงกันทำ หมวดที่เจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปฏิสารณียกรรมที่ประกอบด้วยองค์สามแม้อื่นอีกเป็นกรรม เป็นธรรม เป็นวินัย และระงับดีแล้วคือ หนึ่ง ทำเพราะต้องอาบัติ สอง ทำโดยธรรม สาม สงฆ์พร้อมเพรียงกันทำ หมวดที่แปด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปฏิสารณียกรรมที่ประกอบด้วยองค์สามแม้อื่นอีกเป็นกรรม เป็นธรรม เป็นวินัย และระงับดีแล้วคือ หนึ่ง ทำเพราะอาบัติเป็นเทศนาคามินี สอง ทำโดยธรรม สาม สงฆ์พร้อมเพรียงกันทำ